ปลูกผักในกระบะยางรถยนต์นะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วพุ่มค่ะ ยอดก็จะดูออกเหลืองๆนะคะ แต่เราก็รดน้ำหมัก มูลวัวไปแล้วนะคะเมื่อวานเนาะ แล้วก็มีพริกหนึ่งกระบะค่ะ ก็ได้น้ำฝนก็เขียวสวยขึ้นมานะคะ แล้วก็ติดลูกติดเมล็ดให้แล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้ต้นเหลืองค่ะ แล้วก็ไม่โตนะคะ พอได้น้ำฝนมา 3-4 รอบนะคะ นี่เลยค่ะผลที่ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ ก็สวยงามตามธรรมชาตินะคะ ก็ยังไม่ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ได้น้ำฝนจริงๆค่ะ ต้นพริกต้นนี้เนาะ เมื่อก่อนนี้ไม่โตเลยค่ะ เหลืองนะคะ แต่ว่าก็รดน้ำหมักมูลวัวไปแล้วนะคะ เมื่อวานเนาะเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่า หน้าแล้งเราปล่อยเลยค่ะ รดแต่น้ำ วันละครั้งนะคะ ก็อาจจะไม่เพียงพอก็เลยอาจจะต้นเหลืองเนาะ ทีนี้ก็นี่ค่ะ ได้น้ำฝนมาแล้วก็เพิ่งจะรดปุ๋ยเมื่อวานเองค่ะ